สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดข้อมูลเด่นล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ OKล็อคเตอรี่นะคะ อาจารย์อินตาเพชรใจแสง กร กาฬสินธุ์ @นางฟ้า เลขเด่นของโกสัมพีที่ FC ถามหามา แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดข้อมูลของ A-Thad กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูล 10 หน่วยบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้มา 4 ตัวจะมีเลข 2 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 8 ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ปกติก็จะมาประมาณ 1 ตัวเนาะ บางงวดก็มา 2 ตัวเลย ใครชื่นชอบก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์โกสัมพีนะคะ สูตร 110 หน่วยบนของเขาสูตรที่ 2 ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา 4 ตัว เลข 1 ก็เข้าไปหลักร้อยนะคะ สลากออก 196 ส่วนแนวทางงวดนี้ 110 หน่วยบนของโกสัมพีให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 แล้วก็เลข 7 บางงวดก็มีหลุดไปบ้างแต่ก็ถือว่าน้อยมากกว่าเข้านะคะ ส่วนชุดต่อมาค่ะจะเป็นสูตรที่ 4 ของเขานะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้มา 4 ตัว เลข 9 ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ ออกหลัก 10 เนาะ สลากออก 196 ส่วนแนวทางงวดนี้สูตรที่ 4 ของเขาให้เลข 3 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 1 ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขติดล่างของเขานะคะ สูตร 11 แนวทางงวดที่แล้วให้มา 4 ตัว เลข 5 ก็เข้าไปเช่นเดียวกันเนาะ สลากก็ออก 58 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขติดล่างของเทพบรรลือประธานโทษค่ะ ของอาจารย์โกสัมพีให้เลข 1 เลข 6 เลข 8 แล้วก็เลข 3 FC ท่านใดชื่นชอบตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็น 2 ตัวของแอดมาลีนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลข 2 ตัวบนของเขาจะให้ 03 60 80 73 67 87 83 68 แล้วก็ 88 ใครที่ชื่นชอบอยู่ก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะจ๊ะชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของหนูผีพเนจรนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นบนของเขาให้เลข 0 เจาะเลข 3 ตัวจะมีจะให้ 306 309 2 ตัวก็จะมี 06 กับ 09 FC ท่านใดชื่นชอบอยู่นะคะ ของหนูผีแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เหลือข้อมูลเลขล่างแอดยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของหนูผีพเนจรด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นคู่โต๊ดบนล่างของ @นางฟ้า อันนี้แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 8558 ช่วงนี้ของเขาก็เข้าดีเดินดีเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 0 กับเลข 1 ชุดวินก็จะมีเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 6 นำมาจับคู่ชุดก็จะมี 04 05 06 14 15 16 24 25 26 ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขานะคะ เลขบนให้เลข2 ชุด3ตัวก็จะให้826 คู่โต๊ดก็จะมี28 26 20 68เด่นล่างของเขาให้เลข3 ตัวเจาะก็จะมี37 31 แล้วก็32 ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยนะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์กร กาฬสินธุ์กันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับเลขล่างก็คือ58ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนล่างของเขาให้เลข0กับเลข8 ตัวเจาะก็จะมี0 01 04 09 80 87 89 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ88นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคุณไก่เจ้าพายุกันเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นนะคะ เลข6 ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลข4กับเลข6 เด่นล่างของเขาให้เลข8 เจาะเลข3ตัวก็จะมี8 6 4 2ตัวก็จะมี3 4 3 6 4 6 4 8 8 6 แล้วก็47ก็ของเขามีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของ OKล็อคเตอรี่นะคะ 10 เลขฮิตของเขา แนวทางงวดนี้จะให้ 97 59 49 87 28 92 16 42 25 แล้วก็26 ก็ข้างล่างเป็นชุดข้อมูลเลขดังนะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นชุดข้อมูลเลขปฏิทินค่ะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนผลงานต่อมาจะเป็นของเทพบันลือสูตรขั้นเทพชุดเด่นล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 8558 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของเขาให้มา 4 ตัว จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ส่วนตัวเจาะก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้นะคะ ส่วนตัวแถมตัวกันของเขาก็จะให้ 36 37 46 47 56 แล้วก็ 57 ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ลองหาเลขดับหรือนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนกันเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ